เรื่อง อาลี การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในคาบสมุทรอาหรับมีเด็กชายชื่อว่าอาลีเขาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีและรักความยุติธรรมวันหนึ่งขณะที่อาลีกำลังเล่นอยู่ในสวนเขาได้พบกับชายชราที่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ชายชรามีแววตาที่เศร้าและเหนื่อยล้า อาลีเดินเข้าไปถามชายชราว่าท่านเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงดูเศร้าเช่นนี้ ชายชราตอบว่าข้าเดินทางไกลมาหลายวันเพื่อหาที่พักผ่อนและอาหาร แต่ข้ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใดเลย อาลีรู้สึกสงสารชายชราจึงพาเขากลับบ้านเมื่อมาถึงบ้านอาลีบอกแม่ว่าแม่ครับมีชายชราที่หิวและเหนื่อยล้าอยู่ที่สวน เราสามารถช่วยเขาได้ไหม แม่ของอาลีซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีและมีความศรัทธาในอิสลามตอบว่าแน่นอนลูกช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีและเป็นความเมตตาซึ่งอิสลามสอนให้เรามีเมตตาต่อทุกคน อาลีและแม่ของเขาได้เตรียมอาหารและน้ำให้กับชายชราชายชรารู้สึกขอบคุณและกล่าวว่าขออัลลอฮ์ทรงประทานพรให้เจ้าและครอบครัวของเจ้า ชายชราได้เล่าเรื่องราวของเขาว่าเขาเป็นนักเดินทางที่เดินทางไปทั่วดินแดนเพื่อแสวงหาความจริงและความรู้เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับศาสดามุฮัมมัดและคำสอนของอิสลามที่มักกะและต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม อาลีและแม่ของเขาได้เล่าเรื่องราวของศาสดามุฮัมมัดให้ชายชราฟังพวกเขาเล่าว่าศาสดามุฮัมมัดได้รับการเผยแผ่คำสอนจากอัลลอฮ์ผ่านทูตสวรรค์ยิบรีลและคำสอนของท่านเน้นความศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียวความเมตตาการให้อภัยและความยุติธรรม ชายชราฟังด้วยความสนใจและกล่าวว่าข้าได้ยินมาว่าอิสลามเป็นศาสนาแห่งสันติและความเมตตาการได้ฟังคำสอนเหล่านี้ทำให้ข้ามีความหวังและกำลังใจในการเดินทางต่อไป หลังจากพักผ่อนและได้รับอาหารชายชราได้กล่าวคำอำลาและขอบคุณอาลีและแม่ของเขาอาลีรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือชายชราและได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต วันเวลาผ่านไปอาลีเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่มีความศรัทธาและเมตตาเขายังคงช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือและปฏิบัติตามคำสอนของอิสลามด้วยความศรัทธาและความเมตตาอาลีได้สร้างชุมชนที่อบอุ่นและมีความสุข และนี่คือเรื่องราวของอาลีผู้ที่ได้เรียนรู้ว่าความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่นำพาความสุขและความสงบมาสู่ชีวิตของเราและผู้อื่นอย่างแท้จริง